ลักษณะการไว้กิ่งเคนของกระถางองุ่นลุงเกษตร 15 นิ้วนะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ กระถางรุ่นนี้ลุงเกษตรจะไว้กี่กิ่งนะครับ มานับเบิ่งนำกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ซุปเปอร์สวีทนะครับ กิ่งเคนนะครับ นี่กิ่งอาร์มเพิ่นนะครับเพื่อนๆ นี่กิ่งอาร์ม กิ่งอาร์มนะครับ หลังจากเราเลี้ยงกิ่งอาร์มมาแล้ว เราก็จะเลี้ยงกิ่งเคนขึ้นมานะครับ แล้วกระถาง 15 นิ้ว เราจะเลือกกิ่งเคนไว้จักกิ่งนะครับ ลุงเกษตรก็จะเลือกเป็นตาเว้นตานะครับ ให้กิ่งเพิ่นใหญ่นะครับ นี่ครับ ใหญ่เกือบส่ำปากกาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า นะครับ เพื่อนๆ หก นะครับ หกเคนนะครับ หกเคน กระถางนี่หกเคนนะครับ เลือกไว้หกเคนก็พอแล้วครับ กิ่งเพิ่นจะใหญ่ กิ่งเพิ่นจะงาม เวลาเฮาออกลูก เอาลูกเพิ่นนะครับ ก็จะได้พวงใหญ่พวงงามนะครับ องุ่นในกระถางสวนลุงเกษตร ประมาณนี้ครับ